ฝึกจบแต่คนไม่จบนะครับ ผลพวงของการฝึก pitchblack สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมากองทัพอากาศไทยที่ได้มีการส่ง กริพเพน ซี และ กริพเพน ดี นะครับเข้าไปร่วมการฝึกและไปโชว์ศักยภาพไว้ซะดีเหลือเกินนะครับ จนทำให้หลายๆประเทศนะครับอึ้งกับกริพเพนเป็นเครื่องบินที่ไม่ค่อยมีใครจะรู้จักมากนัก แต่ทว่าได้ไปโชว์ศักยภาพในการฝึก pitchblack สองพันยี่สิบสี่ นี้ จนทำให้นะครับมีบางประเทศต้องขอติดตามกลับเข้ามาดูการฝึกนะครับและการเก็บรักษาแม้แต่ว่ามันจะเป็นประเทศอะไรกันนั้นนะครับที่ได้มีการติดต่อกองทัพอากาศขอเข้ามาดูและมาเยี่ยมเยือนนะครับฐานที่ตั้ง กริพเพน ซี ดี ที่ได้ไปสอยพวกเขาจนแบบเขินกันไปเลยทีเดียวนะครับในการฝึก pitchblack สองพันยี่สิบสี่ นี้วันนี้นะครับประเทศอะไรจะติดต่อมานะครับเพื่อที่จะเข้ามาเยี่ยมชมและเครื่องบินอะไรของเขานั้นที่โดนสอยไปจนทำให้ต้องเข้ามาดูนะครับในประเทศไทยกันเลยทีเดียวเดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่มีประเทศหนึ่งนะครับที่ได้เข้าร่วมการฝึก pitchblack สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศ australia ก่อนหน้านี้นะครับเขาได้มีการติดต่อมายังกองทัพอากาศไทยนะครับโดยมีการอ้างและเคลมว่าอาขอเข้ามาติดต่อเพื่อที่จะดูงานในประเทศไทยนะครับเพื่อจะสานความสัมพันธ์อะไรพวกนี้ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอไล่อย่างนี้ก่อนว่า pitchblack สองพันยี่สิบสี่ นะครับมันเป็นการฝึกที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะครับมีเครื่องบินจากกองทัพอากาศมากกว่า ยี่สิบ ประเทศนะครับรวมไปถึงอากาศยานมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ลำนะครับได้ไปเข้าร่วมถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากฟังคลิปเต็มๆก็ย้อนกลับไปฟังกันได้นะครับแอดเคยทำคลิปเกี่ยวกับ pitchblack สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับไว้ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันแล้วแต่ถ้าว่านะครับแอดจะขอยกนะครับเครื่องบินเด่นๆที่มีการเข้าร่วมฝึกใน pitchblack สองพันยี่สิบสี่ นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆค่อยมาทายกันดูนะครับว่าประเทศไทยไปสอยใครนะครับจนเขาต้องตามมาดูถึงบ้านเลยนั่นนะครับก็จะมีเครื่องบินเด่นๆนะครับก็คือ เอฟ ยี่สิบสอง เอ ของกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับ Dassault Rafale นะครับของกองทัพฝรั่งเศสนะครับ Eurofighter Typhoon ของกองทัพเยอรมนีนะครับ su30mki นะครับจากกองทัพ india และก็ไต้ฝุ่นนะครับรวมไปถึงนะครับ เอฟ สามสิบห้า เอ และ เอฟ สามสิบห้า บี นะครับของกองทัพอากาศและกองทัพเรืออิตาลีนะครับแล้วก็มีไต้ฝุ่นนะครับของกองทัพสหราชอาณาจักรและสเปนนะครับมี เอฟ ทู เอ นะครับแล้วก็ เอฟ ทู บี นะครับจากกองทัพของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ เอฟ สิบหก ซี และ ดี นะครับของกองทัพสิงคโปร์และก็มี เอฟ สิบหก นะครับของกองทัพอินโดนีเซีย Gripen C Gripen D นะครับจากกองทัพอากาศไทยแล้วก็ เอฟ เอ ห้าสิบ นะครับจากกองทัพฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็มี เอฟ สิบแปด Eagle นะครับของกองทัพ australia ผู้จัดการฝึกในครั้งนี้นั่นเองนะครับอ่าหลายๆคนอาจจะฟังอยู่นะครับว่ามี เอฟ สิบห้า หรือเปล่าแอดไม่บอกหรอกแอดไม่หลุดเด็ดขาดนะครับในการนี้นะครับประเทศที่โดนสอยร่วงนะครับในการฝึก pitchblack สอง พันยี่สิบสี่ นี้ค่อนข้างที่จะเยอะนั้นนะก็คือประเทศ india นั่นเองนะครับที่เขาได้มีการส่ง su สามสิบ mki นะครับซึ่ง su สามสิบ เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นการผลิตนะครับของประเทศรัสเซียร่วมมือกับประเทศ india นะครับแต่ว่า ไอ เอ็ม เค ไอ เนี่ยมันก็เป็น su สามสิบ ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมันก็คุณภาพค่อนข้างที่จะดีอยู่พอสมควรนะครับคือไม่ค่อยธรรมดาเหมือนกันนะครับสำหรับ su สามสิบ นี้มันก็เป็นเครื่องบินหลายบทบาทนะครับเครื่องบินขับไล่ที่เหนือกว่าทางอากาศรวมไปทั้งการทิ้งระเบิดด้วยนั่นเองนะครับผู้ผลิตนะครับก็ผลิตโดยบริษัทฮินดูสถานแอโรนอติกจำกัดของประเทศ india นั่นเองนะครับซึ่งได้มีการออกแบบโดยบริษัทซูคอยนะครับของประเทศรัสเซียนะครับ su สามสิบ mki นี้นะครับเริ่มบินตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับก็ผ่านมาประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับแต่ถ้าว่ามันก็ยังเป็นเครื่องบินที่ได้รับความนิยมและก็เป็นเครื่องบินที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับกองทัพอากาศ india ในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งเอาจริงๆนะครับประเทศ india เนี่ยก็มีเครื่องบินรบหลายๆรุ่นนะครับและไอ su สามสิบ mki นี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าเกรงขามอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าระบบอากาศยานนี้นะครับมันล้ำสมัยซึ่งพัฒนานะครับโดยประเทศรัสเซีย india และก็อิสราเอลนะครับสำหรับการจัดแสดงและก็นำทางพร้อมกับระบบเป้าหมายและอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะครับส่วนฝรั่งเศสแอฟริกาใต้ก็มีการจัดหาเครื่องบินรุ่นนี้เข้าไปใช้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับซึ่งไอ้เครื่องบินรุ่นนี้นะครับเขาได้มีการพัฒนามาล่าสุดนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเราก็พอจะรู้กันคร่าวๆแล้วนะครับว่าเครื่องบิน su สามสิบ mki ของประเทศ india นั่นเองนะครับที่ได้เข้าไปฝึกใน pitchblack สองพันยี่สิบสี่ นี้และก็โดน Gripen C และ Gripen D ของไทยนะครับสอยไปจนแบบ หุยต้องตามมาดูซะหน่อยแล้วนะครับ เออ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมเจาะลึกนะครับ เกี่ยวกับ su สามสิบ mki นี้ก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเยอะๆนะครับ เดี๋ยวแอดจะทำคลิปเล่าเกี่ยวกับ su สามสิบ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าว่าในวันนี้ก็มาเล่ากันเกี่ยวกับการที่ india ต้องขอเข้ามาดูกันก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งทางประเทศ india นะครับเมื่อเขาฝึกเสร็จนะครับเขาก็กลับไปบอกนายจ๋าเครื่องบินเราโดนประเทศไทยยิงตกไปนะมันบินเครื่องบินอะไรนะกิบกิบอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับจนทำให้ทางกองทัพอากาศ india นะครับได้มีการส่งนะครับหนังสือมายังกองทัพอากาศไทยว่า นายจ๋าในประเทศไทยจ๋าไอขอไปดูเครื่องบินของยูหน่อยได้ไหมที่ส่งเข้าไปฝึกใน pitchblack สองพันยี่สิบสี่ นี่นะมันทำให้กองทัพอากาศของเรานะสนใจมากจริงๆนะว่าไอ้เครื่องบินกิบกิบอะไรของยูนี่มันทำได้ดีจริงๆนะครับทางกองทัพอากาศไทยเมื่อได้รับหนังสือนะครับก็ยินยอมนะครับให้กับทางประเทศ india ได้มีการส่งตัวแทนนะครับและคณะเข้ามาเพื่อที่จะมาเยี่ยมชมนะครับกองทัพอากาศไทยในส่วนของกองบินเจ็ดนะครับซึ่งเป็นฐานที่ตั้งของเครื่องบิน Gripen C และ Gripen D นะครับที่ได้มีการส่งเข้าไปฝึก pitchblack สอง พันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับซึ่งการนี้นะครับเมื่อกองทัพอากาศ india นะครับเดินทางมาถึงบริเวณฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับก็ไม่รีรอช้านะครับรีบดิ่งตรงมายังกองบินเจ็ดในทันทีนะครับซึ่งเป็นการรายงานของ Wing เซเว่น อาร์ ที เอฟ นะครับกองบินเจ็ดนั้นให้การต้อนรับเสนาธิการฐาน india และคณะคือพลเอกวิเวกรัมชาวดีนะครับเสนาธิการทหาร india เทียบเท่ากับผู้บัญชาการฐานอากาศไทยนะครับพร้อมด้วยภริยาและคณะนะครับเดินทางเยือนอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของกองทัพอากาศไทยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ระหว่างกำลังพลกองทัพอากาศทั้งสองฝ่ายอีกทั้งกระชับความสัมพันธ์และเสริมสร้างความเข้าใจในกิจการด้านการทหารในส่วนนี้แหละครับเสริมสร้างด้านความเข้าใจนะครับในกิจการด้านการทหารนั่นก็คือว่าทางประเทศ india นั้นนะครับต้องการที่จะมาดูนะครับว่าเสริมสร้างด้านการทหารอะไรกับไทยได้บ้างนะครับเผื่อที่ประเทศไทยจะไปโชว์องค์ show off นะครับแลกเปลี่ยนนวงนวัตกรรมหรือว่าวิธีการนะครับการสู้รบทางอากาศจนทำให้เครื่องบินของ india นั้นต้องพ่ายแพ้ไปในการฝึก pitchblack สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะครับนอกจากนั้นนะครับเขายังบอกว่าเข้ามาเพื่อเพื่อพัฒนานะครับสภาพสังคมขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับรวมไปถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตตลอดจนการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับผ่านกิจกรรมการเยี่ยมเยือนในครั้งนี้แหละครับโดยในโอกาสนี้นะครับนาวาอากาศเอกณัฐวุฒิดวงสูงเนินผู้บังคับการกองบินเจ็ดพร้อมด้วยคุณบงกฎดวงสูงเนินภริยานะครับและก็รองผู้บังคับการกองบินเจ็ดเสนาธิการกองบินเจ็ดหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงของกองบินเจ็ดนะครับและก็ข้าราชการกองบินเจ็ดนั้นได้มีการเข้าร่วมการต้อนรับนะครับพร้อมทั้งรับฟังบรรยายสรุปกิจกรรมหลักของกองบินเจ็ดนะครับและก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการทหารนะครับและการบินณห้องประชุมกองบินเจ็ดนะครับตลอดจนรวมไปถึงนะครับการจัดแสดงการบินและการตั้งแสดงอากาศยานนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบพฤเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับบริเวณลานจอดอากาศยานฝูง เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับตำบลมะลวนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะครับในการนี้นะครับเพื่อนๆฟังมาถึงจุดนี้แล้วก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าประเทศอะไรนะครับที่โดนประเทศไทยหรือว่ากริพเพนนั้นไปสอยตูดนะครับจนต้องตามกลับมาดูนะครับว่าจริงๆแล้วเขาฝึกกันยังไงนะทำไมมันดีเหลือเกินไอ้เครื่องบินกิฟกิฟอะไรเนี่ยมันจัดการเครื่องบินซูของเรานะครับจนเขินอายกันเลยทีเดียวในการฝึกครั้งนี้จนต้องขอตามกลับมาดูนะครับเอาจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าเสนาธิการหรือว่าฝั่งของ india นะครับต้องการที่จะมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับหรือว่ามาสร้างความสัมพันธ์ก็ต้องไปสร้างความสัมพันธ์นะครับ ในประเทศไทยหรือว่าในศูนย์หลักของกองทัพอากาศไทยถูกไหมนั่นก็คือฐานทัพอากาศที่ตั้งของดอนเมืองแต่ถ้าว่านะครับในการนี้เขามีจุดประสงค์ที่เน้นและเด่นชัดมากเลยนั่นก็คือต้องการตามมาดูครับว่ากริพเพนจริงๆแล้วมันตั้งอยู่ที่ใดนะครับและก็มีการวางแผนการฝึกอะไรกันแบบใดนะครับถึงได้มีการเข้ามาเยี่ยมเยือนและเข้ามาทักทายประเทศไทยถึงกองบินเจ็ดนะครับฐานที่ตั้งเครื่องบินกริพเพนยาสามสิบเก้า ซี ดี ที่ได้เข้าร่วมการฝึก pitchblack สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานั่นเองนะครับไอ้ที่ว่าฝึกจบคนไม่จบเนี่ยเขาไม่ได้ตามมาหาเรื่องนะเขาแค่ประทับใจนะครับแล้วก็ตามกลับเข้ามาดูว่าจริงๆแล้วนะครับเขาฝึกกันยังไงนะครับเขามีเครื่องบินอะไรบ้างนะครับและการฝึกหรือว่ายุทธวิธีการบินอะไรของเขานะครับก็คือประเทศ india เขาอยากเข้ามาดูนะครับและก็ขอแลกเปลี่ยนอะไรพวกนี้แต่ถ้าว่ามันก็น่าเสียดายอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาหรือว่าวันอังคารที่ผ่านมานี้นะครับกองทัพอากาศไทยนะครับในส่วนของกองบินเจ็ดได้มีการส่งกริพเพนนะครับเข้าไปร่วมฝึก Falcon Strike กับพี่จีนเรานะครับที่อุดรนะครับทำให้กริพเพนที่มันเหลืออยู่ในกองบินเจ็ดตอนนี้มันเหลือจำนวนน้อยนะครับทำให้อ่าประเทศ india ที่ตั้งใจจะมาดูศักยภาพความห้ำหั่นของกริพเพนไทยนะครับแต่ทว่าก็ได้ดูเพียงแค่การบินโชว์นะครับ static และก็การบินโชว์ display นะครับคือบินแล้วก็มีควันออกทางตูดอะไรพวกนี้คือบินผลัดแผลงนะครับโชว์การบินนะครับการขับเคลื่อนของกริพเพนนะครับให้ดูบนท้องฟ้านะครับแล้วก็มีการจัดตั้งโชว์ static ให้กับทางประเทศ india ดูนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเหตุผลนะครับที่ว่าผลพวงจากการฝึก pitchblack สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับจนทำให้ประเทศ india นั้นประทับใจและก็ต้องขอเข้ามาดูนะครับยุทธวิธีการฝึกและการบินของประเทศไทยนะครับซึ่งในการนี้นะครับประเทศไทยเราก็ได้มีการแบ่งปันข้อมูลนะครับแต่ถ้าว่าเป็นข้อมูล basic พื้นฐานไม่ได้มีการแบ่งปันข้อมูลเชิงลึกหรือเชิงลับอะไรแต่อย่างใดให้กับทางประเทศ india นั่นเองนะครับซึ่งที่มานี้ก็ได้ดูแบบไม่เต็มอิ่มหรือว่าไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าเครื่องส่วนใหญ่ของเราตอนนี้อยู่ในจังหวัดอุดรนั่นเองล่ะครับอ่าเพื่อนๆฟังมาถึงจุดนี้แล้วเป็นไงกันบ้างครับผลงานของกริพเพนไทยไปสอย su สามสิบ mki จนทางประเทศเขานะครับต้องตามกลับมาดูถึงบ้านเลยบอกเลยนะครับว่าไม่ธรรมดาสำหรับกริพเพน ซี และกริพเพน ดี ของกองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานีอย่างที่เขาบอกกันว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าอะไรอยู่ใน Engine Block มันสำคัญที่ว่าใครนั่งอยู่ใน cockpit มากกว่าซึ่งเป็นคำกล่าวนะครับที่โดมินิกโทเรโตไม่เคยกล่าวไว้เออแล้วแอดจะพูดทำไมเนี่ยขำๆแล้วกันนะครับเอาละครับเมื่อฟังกันมาถึงจุดนี้ละเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับการเดินทางมาเยือนของกองทัพอากาศ india ในครั้งนี้นะครับส่วนตัวแอดมองว่าถ้าเกิดแค่มากระชับความสัมพันธ์นะครับแลกเปลี่ยนสังคมวัฒนธรรมอะไรที่เขาบอกเนี่ยนะครับมันก็ต้องไปที่ส่วนกลางนะครับนั่นก็คือกองบัญชาการกองทัพอากาศไทยที่ตั้งดอนเมืองแต่ถ้าว่านะครับเขาตั้งใจที่จะมาดูกริพเพนนะครับกองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นผลพวงจากการฝึก pitchblack สองพันยี่สิบสี่ นี้นั่นเองนะครับซึ่งในโอกาสนี้นะครับเขาก็ อยากจะเข้าใจนะครับ และก็กระชับความสัมพันธ์นะครับทางด้านการทหารกับประเทศไทยนั่นเองนะครับ และก็แลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับการฝึกของกองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานีนั่นเอง ผมบอกเลยว่า the best Air Force in ASEAN นะครับของประเทศไทย ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ของกองทัพอากาศนะครับ ผมว่าถ้าเกิดว่าได้รับเครื่องบินดีและการสนับสนุนจากรัฐบาลดีๆ ประเทศไทยเราจะเป็น the best Air Force in ASEAN ได้แน่นอนล่ะครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมุมมองของเพื่อนๆลงมานะครับแอดรออ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคนอยู่เด้อนะครับและที่สำคัญก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่ผมจะอัปเดตให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าอีกด้วยละครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ให้เพื่อนของคุณนั้นได้รู้ศักยภาพของกริพเพนไทยกันหน่อยนะครับจนทำให้ประเทศที่โดนสอยดากนะครับตามกลับเข้ามาดูเลยว่าจริงๆแล้วเขาฝึกอะไรกันยังไงสนใจจริงๆนะจ๊ะนายจ๋าอยากเข้ามาดูเออนะครับเอาละครับเพื่อนๆอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนของคุณนั้นได้รับชมรับฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเด้อสวัสดีครับ
Whether you're ready or not, time for girl on time. Whether you're ready or not, time for girl on time. Time for girl on time.